ผมเพชรทองขวัญภูเก็ตแฟร์คลับครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เออเดือนกว่า
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ๆภูเก็ตแฟร์คลับครับ
อยู่ที่ภูเก็ตเลย เราตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เออสิบห้า
เราสูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยหกสิบ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่า
แล้ววันนี้เราเจอกับ
เออเดชสุพรรณครับ
เดชสุพรรณเคยเจอกันไหม
ยังครับ
ผมอันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ได้
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
สไตล์แบบไม่หมัดกับเข่าเหมือนกัน
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
วันนี้ก็ น่าจะเกมบนเวทีครับ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยแล้วดูบนเวทีเอาเนาะอย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ก่อนเป็นโควิดต่อยราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
ออกแพ้เข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทร้อย ร้อยร้อยเท่าไหร่
จำได้ไหม
ประมาณ ร้อย นั่นต่อยหลายสุดร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยฮะ
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อย
อืม
ร้อย ร้อยแปดไหม ร้อยแปด
อืมแล้วอย่างวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสิบสอง
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
เออ พอดี
ออกมาพอดีเลยสบายๆแล้วตอนนี้อืมแล้วต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วเนี่ยประมาณที่ต่อยมา
ประมาณสามสิบสี่
สามสิบสี่สิบไฟต์ได้เนาะไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมประมาณ ไม่กี่กิโลประมาณกิโลสองกิโล
อืมก็คือสบายๆเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
เออสวัสดีครับวันนี้ผมคู่สามเพชรทองขวัญช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนไม่มีผิดหวัง
ครับเต็มที่ ไม่มีอะไร
ครับผมขอบคุณน้องชายครับ